พร้อม
นี่หยังกันเฮ็ดหยังกัน
ทายเจ้าแล้ว
เอาก็มาถาเอาเลข
เอาเฮ็ดหยังกันถือ ถือกล้องเทะเลทาราเฮ็ดหยังกันนี่
เอาเลขอิสราเอล
เลขอิสราเอลเพิ่นส่งมาให้หยัง
เอาเลขอิสราเอล
เออ
แม่น
เลขอิสราเอลอยากได้
อยากได้แฮงมันนั่นติ
เอา
แห้งแล้วเนาะคนถาเป็นล้าน
เออ
จังว่าเพิ่นว่าให้ปล่อยวันที่สิบห้าตอนบ่าย
วันเนี้ย ใคร เช้า
บ่
ฮะ
โอ้ยมาคนนั้นก็ถามมายัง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 
ใจฮ้อนแหม
อยากได้อีหลีน่ะ
อยากได้อีหลี
เออเอาเอาเขียนให้หน่อย
เอาที่เขียนให้
ฮะ
โอ้นั่นนั่นนั่นเขียน
ฮะที่เขียนให้เอาบ่
เอา
เอาที่เขียนให้พี่น้องไป
อ้าว
เอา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 
บอกเฉพาะคนพิเศษก่อนเด้อ
บุญจะมีพิเศษอีก
เออคนพิเศษเดี๋ยวเพิ่นสิเขียนให้พี่น้อง
ฮะเอาบ่ที่เขียนให้
เอามามา เพิ่นสิเขียนให้แล้วเพิ่นสิ
ที่เขียนไหนเอาแล้ว
เอา
เขียนให้แล้ว
เอาแล้วเอา
ฟังเด้อ
เขียนหม่อง
เขียนเขียน
โอ้
ใดล่ะบัดนี้
เขียน
ย
เอาสิเขียนหม่องใด
เขียนมาเขียนมา
เขียนนี่แล้วเนี่ย
ฮะใส่
เออเขียนมาเขียน
นี่
เอาเขียนเขียน
มา
อีหยังเนี่ยเอา
ดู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 ตั้งใจตั้งใจ
เอ้ยเอาเอาเอา
ฟังฟังฟัง
ตั้งใจดู
เอาเขียนเขียน
นี่โอ้ยมันคือบ่ชัดวะ
อีหยังล่ะ คือบ่ออก
เอ้าอีหยังแล้วเนี่ย
อืมแม่นหยังบัดเนี่ย
อีหยังนี่
แม่นหยัง
หนึ่ง
บ่แม่น
หนึ่งติ
หนึ่งจังสี่
อีหยังหก
หก
สาเลเอ
ฮะ
มาหกไปเฮ็ดอีหยัง
โอ้ย
อ้าวว่าแม่นหกดิ้
โอ โอ้สิเขียนบอกเป็นภาษาเอา
นี่
โอ้เขียนเป็นตัวเลข
แม่หยังบัดน่ะ
อีหยังเนี่ยเอา
อีหยังนี่ตัวเต่า
เอานี่
ตี
ตีแล้ว ตีเอ๊ะ เต่า
เตา
ไปเกี่ยวหยังกับเต่าล่ะเรียกอิสราเอลโอ้เอา
นะ โอ้ย
เอาเอา เอา
เตา
อื้อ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 
เตาโอ้ย แปลกๆเลย
สระโอ แม่หยังมาเนี่ย
ยังนี่
อีหยังน่ะ แม่หยังน่ะ
เอา
แม่หยัง
ฮะ
เบิ่งเอา
มันมาสิเป็นเลข
ยัง เขียนยัง
อ่านเอานั่น
อ่านวางไดใช่เบิ่ง
นั่นเบิ่งเอานั่น
เขียนยังเตาโก้เตาโก้ยัง
ฮะบ่ฮู้ละ
เต้ากูแบบใดวะ
เตาโก
เตาโก
อืมเตาโกบังหัน
โอ้
น้องวะเตาโก
เตาเตา
มันสิ มันมา
ลงคลิปยามไหนก็มีแต่เตาโกเตาโกโอ้
เต้าโกอยู่นี่มันมันสิฮู้ได้
ยสิได้
เตาเตาโกบังหัน
ไหม โตเก่า
บ่ฮู้
เนี่ย
ฮะ
บ่ฮู้
เตาโก
เต่าโกมันเขียนเต้าโก
เอาละเอาละ
โอ้ยเต่าโกเอา
เอาเมื่อกี้ได้ยินอยู่เด็โตเกาเออ
เต่าโกกับตัวเก่าตัวเนาะ
เออ
ตัวใดล่ะตัวเก่าบัดนี้
แม่นบ่ เอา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 
หืม
ตัวใดตัวเก่า
บ่ฮู้
ถามยามใดมีแต่เตาโก้มี
โอ้
แม่น
แต่เตาโก้
เบิ่ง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 
แค่นั้นล่ะ
มีแต่เตาโก้ห้วย
เอา
จัดไปพี่น้องเตาโก เตาโก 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 โตเก่า
เฮ้
เว้ยมันสิหลุด
มันสิให้พลาดจักหน่อยก็บ่พลาดไว้บ่ยอมบอกกันเลย